อาจารย์หมอสองท่านจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับท่านแรกจากภาควิชาศัลยศาสตร์ครับอาจารย์นายแพทย์ยงยุทธสิริวัฒนอักษรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งครับอาจารย์จากสาขาโรคระบบทางเดินอาหารภาควิชาอายุรศาสตร์ครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์พูนชัยจรัสเจริญวิทยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราดูจากตับสวยๆแบบนี้อันนี้คือตับปกติของคนเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับจริงๆสีสันจะเป็นงี้ไหมฮะของจริง
ปกติจะสีแดงกว่านี้นะครับพอดีเป็นตับที่แช่อยู่ในน้ำยา
อ๋อ
สีเลยจะซีดลงไปนิดหน่อยครับ
ครับทีนี้ทำไมจากตับเนียนๆเรียบๆสวยๆกลายมาเป็นแบบนี้ได้ฮะ อันนี้เป็นที่เห็นเป็นก้อนๆนี่คืออะไรครับอาจารย์
ถ้าสังเกตก้อนที่เกิดขึ้นภายในตับที่เราฝานหน้าตัดมานะครับแต่ละก้อนเวลาเราไปดูทางกล้องจุลทรรศน์
ครับ ฮะโอ้ ครับ
ก็พิสูจน์ออกมาว่าเป็นเซลล์มะเร็งตับอย่างในกรณีนี้ถ้าเรานับดูคร่าวๆกันก็มีมากกว่า6ก้อนขึ้นไป
อ๋อ ครับการจะเป็นแบบนี้ได้ก็ต้องมีสาเหตุนะฮะแต่ก่อนจะไปถึงสาเหตุต้องรู้หน้าที่ของตับก่อนใช่ไหมครับอาจารย์ผู้ชัยเล่าให้ฟังหน่อยฮะตับคนเราเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างกับร่างกายของเรา
ตับคนเรานี่ก็เหมือนกับเป็นโรงงาน
ครับ
ที่ผลิตพลังงานไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกาย
ครับ
ทีนี้จะเห็นว่าเวลาเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยอาหารก็ลงไปสู่ลำไส้
ครับ อืม
ทำการย่อยแต่ว่ายังอยู่ในรูปที่ยังใช้งานไม่ได้นะครับ
ฮะ อ๋อ
ร่างกายก็จะส่งสารอาหารที่ดูดซึมจากลำไส้ไปที่ตับ
ครับ
เพื่อทำการเปลี่ยนรูปเป็นพลังงาน
อืม
ในรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินต่างๆรวมถึงทำการเปลี่ยนเพื่อสะสมเป็นแหล่งทุนสำรองในร่างกายเช่นในรูปของไขมันนะครับเพื่อสะสมในที่ต่างๆอันนั้นหน้าที่ที่1 นะครับหน้าที่ที่2ก็คือทำการเปลี่ยนสารอาหารต่างๆที่ใช้งานแล้ว
เช่นอะไรบ้าง ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ
หรือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปที่มันอาจจะมีพิษต่ออวัยวะต่างๆให้อยู่ในรูปที่สามารถขับออกลงสู่ลำไส้ของคนเราดูง่ายๆนะครับอย่างสมมติอุจจาระคนเราทุกเช้าเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับผม ครับ
เราจะสังเกตสีอุจจาระเราเป็นสีออกเหลืองๆเขียวๆหน่อย
ครับ
ไอ้สีเหลืองๆเขียวๆเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าสารเม็ดสีบิลิรูบิน อันนี้ก็เป็นสารที่เกิดจากตัวตับทำการย่อยสลาย
อืม ครับ
เปลี่ยนรูปสิ่งที่ใช้แล้วไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ขับลงสู่ทางเดินอาหารคนเรา
อืม ครับ
ที่เราเรียกว่าน้ำดีหลายคนก็จะบ่นว่ารู้สึกอ่อนเพลียหมดแรงก็เพราะว่าสมรรถภาพตับในการสร้างพลังงานเปลี่ยนพลังงานเนี่ยด้อยลงบางทีมะเร็งตับสามารถเกิดขึ้นได้โดยที่ยังไม่เกิดตับแข็ง
ครับ อืม
สภาพร่างกายโดยทั่วไปอาจจะดูดี
อ๋อ ครับ
จึงเห็นว่าคนไข้บางคนมาหาแพทย์เนี่ยตอนที่
อืม
ต้องตับ ก้อนเนื้องอกมีขนาดใหญ่แล้ว
ครับ
โดยที่อาการของตัวตับเองอาจจะไม่ได้เด่นชัด
อ๋อเหรอฮะ
แต่เป็นอาการจากตัวก้อนเอง
อืมแล้วมะเร็งตับนี่มันมีกี่ประเภทฮะ
เราสามารถแบ่งได้เป็น3ประเภทใหญ่ๆนะครับขึ้นอยู่กับเซลล์ที่มันพัฒนามา
ครับ ครับ
อย่างในตับของคนเราเนี่ยมีเซลล์ตับใช่ไหมครับอย่างที่อาจารย์ยงยุทธชี้ให้เห็นในรูปนี้ก็เป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่เกิดจากเซลล์ตับที่มันงอกโตผิดปกติขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยทางภาคอีสานจริงๆเจอได้ทั่วประเทศไทยนะครับแต่ภาคอีสานเนี่ย
ฮะ แต่อีสานเยอะหน่อย
จะมีปัญหาในแง่ของการรับประทานปลา นะครับที่
อ๋อ
สุกๆดิบๆแล้วก็มีพยาธิใบไม้
ครับ
พวกนี้ทำให้เกิดท่อน้ำดีอักเสบเรื้อรังแล้วกลายเป็นมะเร็งตับที่เราเรียกว่ามะเร็งท่อน้ำดี
อืม อ๋อเหรอฮะ
อันนั้นก็เป็นอีกชนิดหนึ่งสุดท้ายก็จะเกิดจากมะเร็งที่เกิดจากอวัยวะอื่นๆกระจายมาอย่างที่เราได้ยินข่าวตามหน้าทีวีตอนนี้ที่มี
ครับ อืม ครับ
คนมีชื่อเสียงเป็นมะเร็งที่ตับอ่อน
อืมฮะ
นะครับแล้วก็มีการแพร่กระจายมาที่ตับ